Rapid Charger ของ SKIL เจ๋งยังไงครับ
ตัวแท่นชาร์จ Rapid Charger นะคะ อยู่ใน category ของเครื่องมือไร้สาย 20 โวลต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ SKIL เนี่ยเขาก็จะมีแท่นชาร์จแบบธรรมดาด้วย มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ตัว Rapid Charger เนี่ยจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้งานให้ดูเลยว่าเจ๋งยังไง เผื่อว่าเวลาซื้อไปใช้งานในครั้งแรก หรือเพิ่งใช้งานเครื่องมือไร้สายครั้งแรกต้องใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็ตัวหน้าตาของ Rapid Charge นะก็จะเขียนว่าเป็น Rapid Charge มันเจ๋งยังไงก็คือ 1 เลยสามารถชาร์จได้ไวกว่าแท่นชาร์จธรรมดาประมาณ 1.5 ถึง 2 เท่า ตัวนี้จะมีไฟ LED แสดงสถานะการชาร์จ มิ้วเอาแบต 5 แอมป์อาว 20 โวลต์มาชาร์จ แต่ความจริงเนี่ยมันสามารถชาร์จได้ตั้งแต่ 2-5 แอมป์อาวเลยนะ ตอนนี้สถานะแบตอยู่ที่นี่ก็คือมาลดไป 1 ขีดประมาณนั้นเอง เดี๋ยวเราลองมาชาร์จเสียบเข้าไปปุ๊บ นี่ อันนี้คือมันทำงานแล้วนะ เครื่องชาร์จทำงานปกติ แบตทำงานปกติ ไฟสีเขียวจะขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิด heat จะมีไฟ LED สีแดงใน alarm บอก ตอนนี้แบตก็กำลังเนี่ย ชาร์จอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถชาร์จแบต 2 แอมป์อาวให้เต็มได้ในระยะประมาณ 20-30 นาทีก็คือแบบเร็วมาก เสียงการทำงานเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ของพัดลมระบายความร้อน เพราะว่าชาร์จเร็วเท่าไหร่เนี่ยต้องใช้กำลังไฟสูงในการที่จะทำงานนะ ไม่ต้องตกใจ ตอนนี้นะคะก็คือแบตเต็มแล้วเครื่องก็คือจะหยุดทำงานเลย จะไม่มีเสียงการทำงานแล้ว พอเราถอดแบตมาเช็คว่ามันเต็มจริงหรือเปล่า นี่ก็คือเต็มแล้ว เสียบเท่าไหร่ เครื่องมันก็จะตัดการทำงานแบบนี้เลย สมมติหลับอะไรอย่างเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลว่าเครื่องมันจะทำงานตลอดเวลาเนาะ ก็ตัดการทำงานอัตโนมัติ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะกับตัว Rapid Charge ชาร์จเร็วแล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้งานด้วยค่ะ